ปจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะที่แปลงจิ้นส้มเนาะ จิ้นส้มโคขุนนะครับ ดูวันนี้อย่ามาทำกินปากกากินดิบเนาะ มันบะซดแต่ครับเรามากระจิ้นบะซดแต่แต่วันนี้ผมจะปิ้ง ห่อใบตองปิ้งกันเนาะ เถอะดูครับ สูตรผมนะครับนี่สูตรคนโบราณครับ แต่ว่าน่าจะอร่อยอยู่ครับนี่พูดถึงนะครับ โอ้โหดูครับ น่าจะอร่อยอยู่ครับ ล้ำบ่ล้ำแต่พูดเลี่ยงครับต้องปิ้งก่อนนะครับเนาะ อ่าสุดยอดเลยครับ แล้วก็มีนี่ครับเนาะอ่าวันนี้ไปเอาไปสายมันครับมีไว้ สุดยอดเลยครับ กับอากาศวันนี้ หนาวหนาวมากเลยครับ นี่ครับปิ้งแล้วครับปิ้งแล้วครับ ทำพิธีการปิ้งละ โอ้ยอย่างกันนะฮอเนาะ ดูครับดูวิธีการห่อครับสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับดู มาครับตามมาครับปิ้งละ โอ้นี่เราไปกันเอาไหมน้ำไม่ไหมเนาะ ไปเฮงไป ปิ้งละเป็นว่าโอ้บางคนว่าจะกินได้ก็ น่าจะได้อยู่ครับ อ่าสุดยอดนะในตอนซุป ให้ดูอีกทีนะครับผมเนาะแค่นี้นะครับผม เอายัง นะหลังจากที่นี่เนาะ จิ้นส้มโคขุนเกตฟีเมียมผมปิ้งมาเนาะอันนี้พิสูจน์ไปน้อยนะใส่ข้าวเหนียวนักไปหน่อยครับแต่ว่ารสชาติโอเคครับ
จะได้จะได้
โอเครสชาติเปรี้ยวใจไรครับเนาะ ก็ถือว่า ผ่านครับคือผ่านครับถ้าซิปนี่สักเก้าบอลเนาะซิปนี่ข้าวเหนียวผ่านข้าวเหนียว
อืม แปดเตอะแปดจุดห้า
แปดจุดห้าข้าวเหนียวนักไปหน่อยนะครับเนาะ
อืมแจ้ไปหน่อยแจ้ข้าวเหนียว
กินกับไวน์ครับ มอน สุดยอดเลย เออสตอได้มาสตอ
สตรอเบอรี่
มีสตอเนาะ
มอนอยู่บน มี
แล้วก็มี
ไอ้
ลิ้นจีครับครับผมแล้วก็มี
ลิ้นจี มอนมอน
มอนครับแต่ว่าที่ที่สาม สามมันได้กินมานี่มอนอร่อยเหลือเกินครับ
นี่ มอนเอา
เหมาะเหลือเกิน
มอนนี่จะวานระเบิดน้อยนะ
ว่าป่ะ เดี๋ยวกับแกมก่อนเนาะ
กับแก้มกับแก้ม กินส้มควาย
กินส้มควายใส่ข้าวเหนียวนักไปหน่อยนะ อืม
อ่ะเนาะ เออ เป็นไง
อ่าสุดยอดแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะโอเคครับผม
อืม